อุตส่าห์เลี้ยงลูกมาเป็นอย่างดี ฮือฮือฮือ
และในวันหนึ่งแม่เขาก็มาเก็บขยะเช่นเคย
ต้องเก็บเงินเพื่อลูก ฮือฮือ
โอ๊ยโคตรเหม็นคนจนแถวนี้เลย ฮ่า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 
แต่งตัวใหม่หรอ เงินเราจะไม่พอนะ
ไม่ดีเลยลูกคนนี้ โอ๊ย ไม่พอก็ให้มันไม่พอไปสิ หนูอะใช้เงินเป็นอยู่แล้วแม่ไม่ต้องมาสอนหรอก ลมเสียว่ะทำไมต้องมาเกิดแบบนี้วะ แล้วดูบ้านดิ อายเพื่อนมาก โอ้โห แถมเกิดมาไม่มีพ่ออีก
จริง ๆ อะ บ้านฉันรวยกว่านี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่แล้วค่ะ บ้านนี้รวยมาก แต่เสียดายที่สามีคนนี้ทิ้งไป หญิงคนนี้เลยไม่มีใครเลยต้องเก็บลูกทรพีมาเลี้ยง แล้วนี่คือบ้านของนาง
ถ้าคุณยังอยู่ ชีวิตน่าจะดีกว่านี้
สามีของหญิงคนนี้ได้เสียไปตั้งนานแล้วเมื่อสี่ปีก่อน แต่ที่เขาสร้างบ้านเล็กๆแบบนั้นเพื่อป้องกันโจรขโมยเงิน จริงๆบ้านเขาใหญ่มากมากเพราะว่าสามีของเขาได้ยกบ้านให้เขาก่อนสามีของเขาได้เสียไป เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะ